ยังไงคะ
กล้าที่จะทำ
เออ
กล้าที่จะเล่น
เออ
กล้าที่จะเผชิญ
กล้า กล้ามาก กล้ามาก
Rabbit Shopping เพื่อนซี้ 24 ชั่วโมง
ค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ครับ สวัสดีแฟนๆมายา
ะ
ชาแนลครับ
ใช่ค่ะ
เออ
โหนธนากรครับ
สำเนียงดี พีพีพัชญาค่ะ
เออ
เราทั้งคู่มาจากละครเรื่องคนกล้าท้าชนครับทาง
เราเหมือนมารายงานตัว
ช่อง 7 HD มารายงานตัวให้
เออมารายงาน
ใช่ค่ะ
แฟนๆ
ตัว
ใช
มายาชาแนล่ครับ
ใช่ไหม เออเอาวันนี้เราพบกันในวันชุ่มฉ่ำ
ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้ก็ฝนตกรถติดแต่เราก็มา
อืม
<laughs> พูดทำไม
เมื่อเช้ามาไม่ติด
อ่า
ใช่
เพราะเมื่อเช้า
อะไร
เอ้ยไม่ฝนไม่ตกเมื่อเช้ามาฝนยังไม่ตก
อ๋อ อ๋อ แล้วนี่พูด
ขับจากบ้านพระรามสองมา
อ๋อวันนี้พูด
กาญจนา
ทำไมอ่ะ พูดทำไมอ๋อ
คุยกับใครไม่รู้
ไม่รู้
พูดไปก่อน
คนไทยนะคะพูดไปเรื่อย
ละลายพฤติกรรม
อืม
ก็เป็นความแบบว่าชุ่มฉ่ำหัวใจของวันนี้ได้มาแบบว่าทักทายแฟนๆหลายๆที่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ฝนเปรียบเสมือนน้ำมนต์ให้เรา
อ่า
อ่า
มาละ มาละ
ตามความเชื่อของศาสนาพุทธ
อ่า
เป็นไงโดนฝนแล้วมันเป็นยังไงคะ
โอเค
เป็นฝนแล้วมันชุ่มฉ่ำ
มันแค่ มันแค่นี้แหละ
เออแค่นี้
มันแค่นี้แหละ อยากพูด
มันจะมี
ไม่เคยออกทีวีไหมทำจริงอ๋อโอเคอ๋อ
ไม่เคยฮะ first time
โอเคจ้ะเชิญ
เออ รบกวนไกด์ให้เขานิดนึงนะคะ
โอเคได้ค่ะ ต่อต่อ
ต่อโหนฮะไม่ใช่ต่อ
อ๋อโอเค
อะไรแบบนี้
เออ วันนี้เรามาแบบว่าละครเรากำลัง on air อยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ตอนนี้ละครกำลังเข้มข้นเลยนะคะ เดินทางมาถึงครึ่งเรื่องแล้ว
อืม
ค่ะ ก็เป็นไงคะพี่หนได้ติดตามบ้างไหม
ดูสิครับแหมคนกล้าท้าชนสนุกขนาดนี้ชนทุกวันกล้าทุกวัน
เออได้ดูละครเราบ้างไหมคะ ดู อ่า เออ
ใช
ท้าทุ่ กวัน
ถูก
อืม
ท้าเรตติ้งพุ่งทะยาน
มี
เออ
ตอนนี้
แต่สูงขึ้นสูงขึ้น
เรตติ้งสูงขึ้นสนุกฮะบูกันระห่ำ
ใช่ค่ะ ว้าว
ระเบิดกันอลังการงานสร้าง
โอ้ฟอร์มยักษ์เนอะดูฟอร์มยักษ์ค่ะ
ฟอร์มยักษ์
เอออะอย่างเราสองคนเอาเราไปกล้ายังไงเราสองคนกล้ายังไงคะ
กล้าที่จะทำ
เออ
กล้าที่จะเล่น
เออ
กล้าที่จะเผชิญ
กล้า กล้ามาก <laughs> กล้ามาก <laughs> ค่ะ ก็กล้ายังไงเหรอคะ
อืม
กล้าหลายเรื่องมากอย่างแบบอย่างพี่โหนเนี่ยก็คือกล้าที่จะแบบ กล้าที่จะเปลี่ยนอ่ะก็คือ จากดีแล้วก็กลายเป็นร้ายแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูว่าจะกล้าเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีหรือเปล่าหรือว่าจะแบบ
อืม
ร้ายต่อไปค่ะ
อ๋อเอาอย่างนี้ตอนนี้โดนถล่มอยู่หรือเปล่าเขาเป็นคนร้าย
ใช่ฮะ
แฟนๆอืม
เอาแฟนแฟน แฟนแฟนคือโทรมาโทรศัพท์บ้านเลย ว่าทำไมร้ายอย่างนั้น
อ๋อ เออทำไมทางนั้นนะคนอื่นเขาผิดหวังอะ
เพจมาหาเลยว่า
เพจเลยเหรออ๋อคุณย้อนไปอีกอ๋อตอนนั้นเรา2547เนี่ยนะ
บีบีมาเลยว่าทำไมทำอย่างนี้อะไรอ่ะ
อ๋อบีบีด้วยพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะอืม
เออ มันก็เยอะไปหมายความว่าในคอมเมนต์ดีกว่าในดิจิตอลโซเชียลมีเดียก็จะ
อ่า
ใช่ค่ะ
แบบ เฮ้ยงงมากเป็นตำรวจอยู่ดีๆทำไมอยู่ดีกลายเป็นร้ายซะอย่ อย่างนั้นอะไรเงี้ย
ใช
ทำให้เราแบบ
่
ดีใจนะว่าโอ้โหแต่ว่าแฟนคลับเขาอินมาก
คือไม่น่าเป็นคนแบบนี้อ่ะจริงๆแล้วอ่ะ
ด้วยใบหน้าเนาะน่าจะเป็นคนดี
พูดถึงโหนเหรอ
ใช่พี่โหด
<laughs>
มีข้อแก้ตัวแก้ต่างอะไรไหมคะ
ไม่มีเลยฮะเพราะว่าหลัก
อืม
โห
ฐานมันชัดเจนมากว่าเราเปลี่ยนจากดีเป็นร้าย
อืม อืม
ทำถึงไง
โอ้ยทำถึงเนาะเล่นถึง
ทำถึง
ใช่
อ่า อ่าความกล้าไปแล้วท้าค่ะ
ท้าอะไร
ท้า
ท้าอะไรกันคะ
เออ
ท้าทุกคนค่ะ
อืม
ว้าว
คือคนไหนทำไม่ดีเราท้าหมดว่าถ้าคุณแบบแน่จริงอ่ะคุณก็
ใช่ฮะ
<laughs> ไม่ถ้าคือท้าไงถ้าคุณแน่อะไรอย่างเงี้ยคุณก็ทำต่อไปเดี๋ยวพวกเราไปจัดการเองทีมหักปีกเข้าใจเปล่าเคยอยู่ปะเนี่ย
อ๋อผมเป็นหัวหน้าทีมหักปีกนะ
คุณไม่ต้องพูด
อ่า
คุณออกไปแล้ว
อ๋อเออใช่
ใช่
ว่า
ตอนเนี้ยฉันใหญ่สุดแล้ว
โอเค
เออเป็นไงพอท้าแล้วมันได้อะไรบ้างคะชนะเขาบ้างไหมหรือมันอะไรยังไงบ้างไหมคะ
อืม
อืม
คือจริงๆชนะค่ะไม่
อืม
อืม
จริงคือจริงจริงเลยแหละคือชนะแต่ว่าก่อนที่จะชนะเนี่ยมันก็แบบ
อืม
เหนื่อยแล้วก็มันก็ยากลำบากนิดนึงค่ะ
อืม อืม
อืม
ยากไหม
ยาก
วันเนี้ยยากสุดแล้ว
เออ อ่าสุดท้ายชนค่ะ ชนอะไรบ้างคะ
ตำรวจกับคนร้ายฮะ vs กัน
อ่า อืม
นะชนกันทุกเกือบทุกวัน
คำพูดเขาเยอะเนาะ
ทุกตอน
VOVS อืม
ชนกันทุกวันแบบชนตุ้งตังตุ้งตังยิงระเบิดตุ้งยิงว่าเฮ้ยไปเว้ยหนีเว้ยเอ้ยจะจัดการมันเลยอะไรอย่างเงี้ยปราบเหล่าอธรรม
อ่า
ปราบเหล่าอธรรมเนี่ยปราบเหล่าวายร้าย
วายร้าย
โจรผู้ร้ายดีกว่าผู้ร้าย
เออเออจากผู้ร้าย
เออ
ค่ะ
ปราบผู้ร้าย
เนาะ เพราะเรื่องนี้มันคือการต่อกรกันระหว่างแบบว่าแก๊งผู้ร้ายและตำรวจ
ใช่แล้วก็คือในเรื่องเนี่ยมีตำรวจด้วยกันเอง
ถูกต้อง
อืม
ที่ก็เป็นแอบเป็นคนร้าย
สาย
อืม
ใช่ค่ะมีทั้งตำรวจร้ายแล้วก็ตำรวจดี
อืม
ค่ะ
อืม
ถ้าให้วัดความเข้มข้นของตอนเนี้ยที่ on air อยู่แล้วเนี้ย
ค่ะ
1 ถึง 10ตอนนี้ความเข้มข้นมันระดับไหนแล้วคะแล้วมันจะ peak ขึ้นอีกถึงระดับไหน
โอ้โหตอนนี้ครึ่งเพิ่งครึ่งเดียวเอง ตอนนี้เพิ่งครึ่งเดียวเองนะคะก็สำหรับความพีคตอนนี้คือสนุกจนแบบขนลุกไปหมดแล้วอะคือสนุกไม่ไหวโดยเฉพาะแบบว่าอีกตอนไอยตอนอีกต่อไปเนี่ยก็คือจะสนุกมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนเพราะว่ามันยังมีเซอร์ไพรส์หลายๆอย่างที่เราก็อยากจะบอกแต่เราก็ไม่บอก
อืม
บอกไม่ได้
อืม
บอกไม่ได้
เออ
บอกนั้นไม่หนุกอ่ะ
เออมันไม่ได้ไง
spoil ไม่ได้
เออ
อืม
คุณ
คนดูต้องไปลุ้นเอาเองอะเนาะ
ใช่
จริงขนาดตอนเนี้ยยังลุ้นเลย
ลุ้นยังไงตอนนี้
ค่ะคือตอนเนี้ยทุกคนน่ะก็กำลังลุ้นอยู่
อืม
เออ
เออรวมถึงตัวละครในเรื่องด้วยว่าแบบเอ้ย เธอเป็นคนดีหรือเปล่าหรือว่าเธอเป็นคนร้ายหรือเธอจะกลับมาหรือเปล่าหรือแบบมันเป็นแผนหรือว่าเธอเป็นจริง
คือจากคนดีกลายเป็นคนร้ายมาลุ้นกันว่าเออจากร้ายจะกลายเป็นดีหรือเปล่าครับท่านผู้ชม่
ๆเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ใช
มา
อ่า อ่ะ
feel
แล้วเส้นเรื่องความรักของพวกคุณล่ะในเรื่องต้องลุ้นไหมเห็น
ลุ้นค่ะ
โอ้โหลุ้นดิ
เห็นว่า มันแบบว่าอะไรกันเหมือน
ลุ้น
โหยลุ้นแบบ
กันนะ
หนักหนัก
อื้อเก่งไปหมดเลยอะ
เพราะว่าเขามีคู่หมั้นไง
เออ
เออ
เออมันเราจะออกตัวแรงก็ไม่ได้ด้วยอ่ะ
เออทำไงอะ
เพราะเขามีคู่หมั้นชื่อ ในเรื่องชื่ออะไรนะซัน
ซันซันซัน
อืม
หรือคุณบอสเล่นโดยคุณบอสนะฮะเราก็เลยแบบเฮ้ยยังไงดีวะแล้วเรารู้ว่าคู่หมั้นเขาอ่ะไม่ใช่คนดีไง
ใช่พี่บอสค่ะ เฮ้ย
เราจะพูดอะไรไม่ได้อ่ะถูกป่ะเออแล้วมันก็
แต่นี่พูดแล้วนะ
พูดไปแล้วแต่คนดูรู้อยู่แล้วคนดูอยู่แล้วว่าคุณซันไม่ดีอ่า
อันพูดไปแล้ว <laughs> ใช่ จะไม่รู้ได้ยังไงก็ขนาดนั้น <laughs> ออกตัวขนาดนั้น
เออ ใช่เราก็เลยแบบอ่ะ เราขอถอยห่างออกมาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต
อืม่
มันก็มีเหตุการณ์ทำมัน
เฮ้ยคุณยอมแพ้เหรอ
ฮะ
คุณยอมแพ้
ต้องดูไง
โห
เพราะว่าเหตุการณ์มันจะพากลับ ให้รักกันได้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้มันเข้มข้นอ่ะ
ใช่แล้วส่วนเราเนี่ยก็คือด้วยความที่เราเป็นตำรวจแล้วเป็นตำรวจน้ำดีมาตลอดแล้วอยู่ๆวันหนึ่งแบบ
อืม อืม
ไอดอลทางการทำงานของเราแบบว่าไปเป็นผู้ร้ายซะแล้วเราก็เลยแล้ว
อืม อืม
มันมีผลต่อความรู้สึกมากถึงขั้นแบบว่า
อืม
อยากจะไปยอมใจย้ายไปห้วยจระเข้เลยแล้วก็คือโดนคำสั่งด้วยแล้วก็เต็มใจที่จะไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อืม
อืม มีกุ๊กกิ๊กให้แฟนๆได้ชุ่มฉ่ำหัวใจบ้างไหมคะ
คือมันเป็นซีนเหมือน
ถ้าพูดแล้ว spoil เลยนะ
ไม่จะบอกว่า
เอาหรอ
เออถ้าพูดแล้ว
คือ
spoil เลย
เราไม่ได้กุ๊กกิ๊กเหมือนคู่ยูโรกับเจนนี่คือของเราจะเป็นเหมือนแบบใส่อารมณ์กันแต่ว่าก็คือรวมๆแล้วก็คือแบบ
มันน่ารักมันฟินมากเออมันออกจะดังเอออะไรอย่างเงี้ย
เออมันดีอะแก มันเลิศเลิศเลิศอะ เออ
มาน้อยๆแต่แบบคุณภาพมาเลย
โอ้โห อัดแน่น
อารมณ์เน้นๆค่ะ
อ่า
แต่ท้ายเรื่องมีไฮไลท์
เน้น
เออ
ว้าว
ๆทำไมไปทำมาใหม่หรอ
คนละไฮไลท์กัน
เหรอ
อะไรอะไร
อ๋อมีไฮไลท์มีใช
ใช่ ท้าย่เรื่องมีไฮไลท์
อืม
อ่า
ทุกคู่เลยนะ
เออ
ใช่มีน้อง ที่เป็นตำรวจชื่อเปียกับใครวะชื่อ
เขาใครไม่รู้ไม่รู้
ไอ้
ใคร
น้องอีฟกับน้องโอม
เขาคือใคร
เอ้า คุณไม่ได้เป็นคนดีคุณไม่รู้หรอก
อ๋อผมอยู่ฝั่งร้ายแล้วไปเป็น
เออคุณไม่รู้หรอก
part ของตอนที่เขาย้ายไปห้วยจ่ระเข้เขาจะมีตำรวจในพื้นที่เขาต้องไปทำงานร่วมกับฝั่งนั้นแต่ผมไปอยู่กับแก๊งนู่นแหละผมก็เลยไม่ได้เข้าฉากกัน
ใช ใช่ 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 อืม
อ่ะ นะโอเคเรื่องนี้เจอกันครั้งที่สองแล้วใช่ไหมคะเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
ครั้งที่สอง
บ้างคะ ประทับใจเหมือนครั้งแรกไหม
อืม
เดี๋ยวเรามองหน้ากันสิ
คือถ้าโดนถามหลายรอบมากเรื่องนี้แล้วก็ชอบถามว่าพี่โฮทำงานเป็นยังไงนะแล้วแบบ
อ่าเอาต่อไปเลยเอาต่อไปเลย
คือก็ตอบอย่างเดียวเลยตอบมาตั้งแต่เรื่องแรกแล้วว่าแบบพี่เขาเป็นคนที่เป็นมืออาชีพมากๆค่ะก็คือแบบ
อืมแอคใหญ่แล้วตอนนี้
ตั้งใจทำงานแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นที่ปรึกษาที่ดีเขาเก่งมากคือเขาจะบอกเราได้ละเอียดมากใช่เรารู้สึกแบบอุ่นใจมากเลยที่ได้เล่นกับพระเอกคนนี้
อืม โอ้
คือยังไม่ทันอ่านบทเลยพอเห็นชื่อว่าเล่นกับพี่โหดรับ แค่นั้น
รับเล่น
รับเล่นเลยเออ
อ่า
เอออุ้ยไม่มีพลิกล็อกเลยอ่ะไม่มีพลิกล็
มันพี่โหดเป็นไงบ้างคะ ไม่พลิก
ไม่มีพลิกล็อกเลย
ชัวร์มันค่อนข้างจะชัวร์อยู่แล้วคนนี้อ่ะ
พีก็
อย่าพีแรงตกใจ
พีพีตั้งใจครับเป็นคนที่เก่ง
อืม อืม
เขาเป็นนักแสดงมืออาชีพอยู่แล้วนะครับเวลาเขาเล่นอะไรเขาก็ตั้งใจแล้วก็เขาทำออกมาได้ดี
อ๋อ ตั้ง ตั้งใจเล่นนะ
ตั้งใจเล่นตั้งใจเล่นละคร ทำออกมาได้ดีทุกบทบาทที่เขาได้รับมอบหมายอะไรอย่างเงี้ยครับเจอตั้งแต่ชาติลำชีแล้ว
อืม ก็ยังเล่นเหมือนเดิม
อืม <laughs> มันเล่นมันเล่นพัฒนาขึ้นแบบ เป็นนักแสดงที่มากฝีมือฮะ พัฒนาขึ้น
อืม ไหน
วงการสะเทือนถ้าเขาได้ผลงานต่อๆไป
ขอสบตาหน่อย
เอาจริงๆจริงๆจริงๆเขาเก่งเขามีความสามารถครับแล้วก็เขามีความสามารถเขาเก่งเขาตั้งใจในการทำงานมาก
อย่าชี้อย่าชี้ อืม
นะครับทำการบ้านแล้วอะไรที่สมมุติว่าเขารู้สึกว่าเขายังเล่นไม่ดีฉากนี้เขาจะปล่อยผ่านเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นเขาก็จะไปพูดเล่นอันนี้หยอกหยอกหยอกเขาก็จะไปคุยกับผู้กำกับว่าเออหนูขอเลขทีได้ไหมเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูยังไม่เชื่อเลยขออีกทีหนึ่งเขาก็
ชิลชิลเป็นคนชิล แต่พี่โหดอะเชื่อไปหลายรอบแล้วก็หนูจะเชื่อ
ใช่ <laughs> เขาก็เลยอยากจะแบบเขาเรียกว่า เขาจะทำให้ดีทุกฉาก
อืม
ครับ
ซึ่งทุกครั้งที่ถ่ายใหม่พี่โหนต้องเข้าด้วยใหม่ตลอด
ใช่
ใช่
อุ้ยคุณก็เป็นคนดีคนหนึ่งเลยนะเนี่ย
ใช
ใช่
่ค่ะ
ใช่ไหม
ตามสบาย
เออพาพี่โหนเข้าบอร์ดแบบถ่ายใหม่กี่เทคเยอะสุดไหม
ใช่เพราะว่ามันก็ทำให้ผมได้หาอะไรใหม่ๆด้วย
อ่า
สมมุติว่าผมเป็นคนรู้สึกเอ้ยผมดีแล้วแต่พี่บอกว่าหนูยังไม่ดีขอใหม่ได้ไหมผมก็ได้เพราะว่าบางทีผมอาจจะหาเล่นอะไรใหม่ๆเพราะไอ้เทคที่มันได้อะเขาเอาไปตัดสลับใช้ได้
เพราะว่าแต่ละรอบอะเล่นไม่เหมือนกัน
อ๋อจะ ไม่เหมือนกัน
อืม
ใช่ค่ะคือเขาต้องเดา
แล้วสุดท้ายใช้เทคแรก
ใช่ก็กลับไปอันเดิม
อันเดิม
ค่ะ
ไม่ลองหลายๆแบบหลายๆ
ลองหลายๆแบบ
ค่ะ
อ่าเราไปตัดใช้
คือจริงๆแล้วเราอ่ะไม่ค่อยเป็นห่วงเรื่องแบบเขาเรียกว่าอะไรพี่โหเวลาเล่นกับพี่โหจะไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่แต่ว่าบางสิ่งที่มันแบบสำคัญแล้วเรารู้สึกว่าเราอ่านมาแล้วแล้วมันได้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะขอเพิ่ม
อืม อืม
ใช่ถึงแม้ว่าพี่โหจะรีบหนูก็ไม่สนใจหนู
<laughs> ใช้ฟิล
ใช่ใช่หนูก็
เออ
เออ
ต้องตั้งใจทำงานต่อไปค่ะ
อ่า
แล้วเป็นไงคะนอกจากเก่งขึ้นอะไรขึ้นน้องสาวเราสวยขึ้นไหมคะ
โอ้โหโตขึ้นโตขึ้นนะฮะปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ใช่ไหม
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละยี่
พอๆกัน
เลย 20เขาก็
ยี่เท่าไหร่
ใกล้ใกล้
เริ่มนับแล้ว
26เหรอ
ใกล้ๆกันใกล้ๆกับพี่แหละ
27 เท่าไหร่ละเอาดีๆเอาดีๆ
ใกล้ๆกับพี่แหละ
เท่าไหร่
ก็ใกล้ๆกับพี่แหละไม่ห่าง
28เหรอ
ใกล้ๆกันนะพี่เท่าไหร่อ่ะ
พี่กันยา29
ก็หนูว่าตุลาก็28
โห
นี่นึกว่าห่างกันเยอะเหมือนกันนะ
2 ปี3 ปีอยู่
ค่ะ นี่ถามทำไมฮะ
โอ้ 28แล้วพี่จะ30แล้วเหรอวะ
โอ๊ยทำไมแกพูดจาอย่างเงี้ย
<laughs> โคตรเร็วเลยโคตรเร็วเลย
แกเลวอยู่นะ
ชาติลำชีตอนนั้นอายุเท่าไหร่วะ
หนูยังอยู่มหาลัยอยู่เลยยังเรียนอยู่เลย
ตอนนั้น พี่เท่าไหร่วะ24
ยังจำได้อยู่เลยว่าตอนนั้นอะถ่ายละครไปด้วยแล้วต้องมีสอบแล้วแบบคือต้องคือมันขาดไม่ได้ที่สอบอะค่ะเราที่กองก็ขาดเราไม่ได้เหมือนกันเราก็เลยแบบต้องไปกลับเมืองกาญกับกรุงเทพธรรมศาสตร์แล้วก็กลับไปถ่ายอีกใช่จำได้
โอ้โห ก็เลยยกกองไปถ่ายที่ห้องสอบเลย
เออ เออ
อ้าว
ไม่น่าหรอกจริงๆอะ
พีพีไม่รับเลยอ่ะ
อ่า
คือเออ
อ่า
วิ่งไปเลยอะ
วิ่งไปเลย
อ่าเป็นยังไงคะน้องสาวเราในวัย28เป็นไงสวยขึ้นไหม
<laughs> สวย
เก่งฮะสวย
เอาสวยก่อนแล้วค่อยไม่เอา
เอาสวยแล้วก็เก่ง สวยแล้วก็เก่งแล้วก็ ตั้งใจก็พูดไปแล้วนี่อันนี้
อืม
ไม่ก็พูดอะไรได้ไม่มากอะ
เขามีความสามารถเขามีความสามารถ
อันนี้ให้ชมว่าสวย
เขาสวยเขาเก่ง
ใช่ถูกเห็นด้วย
เห็นด้วย
เห็นด้วย
เออแล้วแบบว่ามีสิ่งไหนที่เราเห็นว่าอีกคนนึงแบบเปลี่ยนแปลงไปไหมหลังที่แบบมาเจอกันเรื่องเนี้ยเพราะว่าก็ผ่านมาหลายปีเหมือนกันนะ
สติ
ฝีมืออ้าว
อ๋อ
สติ ฝีมือ
อ่า
ฝีมือ ฝีมือถ้าเป็นนักชก
อืม
ก็อารมณ์เหมือนกับว่าอันนั้นอาจจะเป็นเวทีแรกๆในการชก
อืม
อืมอันนี้ไม่ดีสุดอะ
<laughs> นี่คือเวทีที่ผ่านประสบการณ์มาแล้ว
อ่า
เขาแบบเข้าใจเหลี่ยมเข้าใจการเดินการ blocking อะไรทุกอย่างมัน smooth
อืม
อืม
พัฒนาเยอะมาก ใช่
ถ้าหนูเหรอพี่โหดมีอะไรเปลี่ยนไป รถหนูเห็นพี่โหดเปลี่ยนรถ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรคือจริงๆพี่โหดเขาก็ไม่
กว้างมากอ้วนขึ้น
ได้เปลี่ยนไปเพราะว่าเขาเก่งมาตลอดอยู่แล้วสำหรับเราอะนะคะ
พี่พูดดี
ไม่ก็จริงๆพี่เป็นมืออาชีพมาตั้งนานแล้ว
ๆเขาเรียกพี่แบบอีก step หนึ่งแล้ว
แต่ว่าคือจะเห็น part ของเวลา <laughs> เขาทำงานไปด้วยแล้วก็มีงานอื่นอีกที่เขาจะต้องรับผิดชอบแล้วก็คือเหมือนเขาจะแบบมีงานทำแบบตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็สามารถจัดการได้ดี
ใช่ ใช่
อืม
ค่ะ นี่ก็คืออาจเขาอาจจะโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
ใช่ ใช่แล้วก็เป็นผู้บริหารช่อง 7 HD ด้วยมันก็เลย
โอ้
อ๋อ
ต้องเอกสาร
มันก็มีส่วนใช่ค่ะใช่ใช่
หยอกหยอกหยอก
<laughs>
เอาใครจะไปรู้แล้วเนี่ยเอาเออ อ่ะแล้วมาพอมาเล่นเรื่องนี้แต่ละคนเจอความแบบท้าทายอะไรยังไงบ้างที่แบบโห
โห
โห
ใหม่สำหรับเราอะไร
โห
หนักมาก
เพราะ
เราตั้งใจทำการบ้านกวนบ้าน
เพราะจริงๆเราก็เคยเจอบู๊มาแล้วเจออะไรมาแล้วบ้างใช่ไหม
คือเอาหนูก่อนแล้วกันหนูเปลี่ยนเยอะเลยอะ
เอออืม
อืม
คือด้วยความที่จริงๆไม่เคยเล่นเป็น อะไรที่จริงจังแบบรับบทเป็น character ที่มีความจริงจังแล้วก็แบบ ดูเป็นคนแบบซีเรียสอะค่ะเป็นตำรวจน้ำดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่เคยแบบอยู่กับปืน
อืม
บ่อยๆขนาดนี้
อืม
ก็ รู้สึกว่าเราต้องทำการบ้านหน่อยแล้วก็ต้องมีสติหน่อย <laughs> เพราะว่าเป็นคนขี้กลัว ปกติเดี๋ยวจะกลัวแบบเอฟเฟกต์แต่ว่าตอนนี้ก็คือดีขึ้นแล้ว
อืม
ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือบุคลิกภาพที่มันต้องแบบคือปกติเราจะเล่นเป็นเด็กดูเป็นเด็กแล้วก็ดูแบบห้าวๆดูแก่นๆอะไรเงี้ยดูขี้เล่นแต่อันนี้ดูต้องดูจริงจังขึ้นมานิดนึงเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ
อืม
นิดนึงค่ะใช่ แล้วก็บทนี้อาจจะแบบซับซ้อนกว่า บทที่เคยผ่านมาก็คือ เรื่องของ part ของความรักอะไรเงี้ยมันซ้อนในซ้อนในซ้อนแล้วก็มันก็อาจจะแบบ ตัวละครมีความเก็บกดมากก็อาจจะแบบยากนิดนึงต้องทำการบ้านแล้วก็ต้องปรึกษาพี่โจผู้กำกับแล้วก็พี่ผู้ช่วยพี่โตเยอะหน่อยค่ะ
บอกโอ้มันจะเป็นบทที่เครียดที่สุดแต่ตอนนี้นะ
ใช่คือเราอะรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันเครียดเพราะว่าถ้ามันไม่เครียดอะมันก็จะบางเหมือนมันจะไปทับคนอื่นในตอนนั้นที่กังวลเพราะว่าไม่อย่างนั้นมันก็จะเล่นเหมือนที่เราเล่นมาทุกๆเรื่องอย่างเงี้ยค่ะอยากแบบลองเปลี่ยนดู
อืม
ดูจริงจังดูแบบดูโตเพราะอยากเป็นสาวแล้วไง
เออ
ใช่
ติดเลยไหมพอแบบว่าความจริงจังในละครแล้วแบบติดมาที่ตัวเราชีวิตจริงด้วยไหม
ก็ไม่ติด <laughs> ก็ไม่ติดอยู่ดีเพราะว่าในกองมันบรรยากาศเขาแบบดู
ก็ยังดื้อเออ
relax ดูแบบสนุกสนานมากอะไรเงี้ยถึงแม้ว่า ในซีนเราจะแบบทะเลาะกันจะด่ากันขนาดไหนก็คือพอ cut ปุ๊บก็คือตลกเหมือนเดิม
เรื่องนี้น่าจะเป็น character เดิมหมายความว่า character เดียวเหมือนทุกๆเรื่องนะแต่ว่า พัฒนาตัวละครหนักกว่าเรื่องอื่น
อืม
ทุกเรื่องก็เราก็มีหนึ่ง character แล้วก็พัฒนาตัวละครไปตาม step
อืม
แต่อันนี้ก็คือเหมือนสวิตช์แบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย นะครับก็คือดีจากดีกลายเป็นร้าย
อืม
นะเพราะฉะนั้นมันเหมือนแค่เรียงอารมณ์
เหมือนเล่นพี่หนเล่นไลฟ์เรื่องแรกปะคะแบบ
ให้มัน เรื่องแรกเรื่องแรกเพราะนั้นมันก็คือ feel แบบ ต้องเรียงอารมณ์ดีๆครับ เพราะว่าเอาพูดตรงๆว่าการถ่ายทำไม่เหมือนกัน on air ออกไปอะมันไม่ได้ถ่ายเรียงเหมือน on air มันจะถ่ายกลับไปกลับมาอะไรเงี้ยเราก็แค่ต้องวาง ทำการบ้านเรื่องเลเวลตัวละครให้ดี
อืม
ใช่เพราะว่าอย่างแบบว่าถ้าพี่โหนเขาเข้ากับเราอย่างเงี้ยคือเขาไลฟ์อยู่แต่ว่าก็เหมือนแบบพอเรามองเขาเราต้องรู้สึกว่าเขาดีอะไรเงี้ย
ใช่
อืมอืม
คือพอหลังจากที่เขาเปลี่ยนเป็นไลน์แล้วเราไปเจอเขาเนี่ยมันจะเริ่มยากแล้วว่าแบบ
อืม
เราจะยังไงแล้วเขาจะยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ตั้งใจกันสุดนะ
โหตั้งใจมากทำการบ้านหนัก
สุดๆจริง
อืม แล้วพอแบบไปเห็นแบบว่า <laughs> แล้วแบบเอาพอไปเห็นแบบว่าเรตติ้งหรือแบบแฟนๆที่เขาชื่นชมทั้งความสนุกของละครเงี้ยหายเหนื่อย
โห <laughs> โหอีกแล้ว
โถ่
ค่ะคือหนูแอบไปดูคอมเมนต์ในแบบ
อืม
เฟซบุ๊กแล้วก็ในอินสตาแกรมของช่องที่เวลาช่องลงรูปอะไรเงี้ยก็รู้
อืม เวลา on air
ใช่ก็คือรู้สึกว่าแบบคนแบบว่าเหมือนอิน
อืม
อินกับแบบตัวละครแล้วก็แบบคอมเมนต์ในเรื่องแบบปกติเราจะแบบเอ้ยพี่โหนหล่อจังหรอเอ้ยพี่พีน่ารักมากอะไรเงี้ยคือเราก็ชอบคำชมเหล่านั้นแหละแต่ว่าแบบเราอยากให้เขาคอมเมนต์เพราะว่าเราจะได้
อืม อืม
แบบเปลี่ยนแปลงถ้าสมมุติว่าอันไหนมันยังไม่ดีอะไร
คุณพูดแล้วนะแล้ว on ไปแล้วเขา เข้มข้นแล้วคุณโอเคหรือเปล่า
โอเคเราก็ข้ามไง
อ่าโอเค
มันก็ไม่อ่าน
เราก็ถือว่า
เออ
คอมเมนต์ของท่านผู้ชมถือว่ามันเป็นการบ้านของเรา
ใช่ ใช่มันสำคัญกับเรา
ถึงแม้ว่าเรื่องนี้บางสิ่งบางอย่างเราอาจจะเอ๊ะพลาดหรือเปล่าแต่ว่าณ moment นั้นเราก็
ใช่
ตั้งใจอย่างสุดความสามารถแล้วเหมือนกัน
ใช่
คำติชมเราก็จะเก็บไปใช้
ใช่ค่ะ
และพัฒนาในเรื่องต่อๆไป
แต่คำชมเราก็ยังต้องการอยู่เพราะว่ามันเป็นกำลังใจเป็นเหมือนเชื้อเพลิงเนอะ
อืมใช่ใช่
ใช่ค่ะ
อ่ะงั้นสุดท้ายขอหนึ่งเหตุผลว่าทุกคนทำไมต้องห้ามพลาดเรื่องนี้คนกล้าท้าชนค่ะ เออ
มันบ้างดีเราอะ
หนึ่งเหตุผลใช่ไหมครับที่คุณต้องดู
คนละนะ อืม
มันสนุกมากๆเพราะว่า คนกล้าท้าชนเป็นละครแนวใหม่ที่เราไม่เคยเจอมาก่อนเพราะมีความซับซ้อนของตัวละคร คือบางคนอาจจะชอบดูซีรีส์เกาหลีหรือว่าพล็อตแปลกๆนี่คือหนึ่งตัวเลือกของคุณเลย
อืม
ที่ควรจะต้องดูเพราะว่าพล็อตสมัยใหม่มากแปลก แล้วก็สนุก
ค่ะ
อัดแน่นไปด้วยความบันเทิงที่ความดราม่าแอคชั่น บู๊ระเบิดจัดเต็ม ครับ ระห่ำ
พอแล้วมั้ง
อืม ประมาณนี้
เออเอาพี่พี่ละคะ
ค่ะ คือสำหรับพีพีเนี่ยคือเรื่องนี้ที่รู้สึกว่าเออต้องแบบติดตามเลยเพราะมันพลาดไม่ได้เลยสักตอนจริงๆมัน คือแต่ละตอนเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอะตัวละครเราจะเยอะมากก็คือทุกตัวละครเนี่ยก็จะมาแบบ ตอนหนึ่งเนี่ยคืออันเนี้ยของตอนของเขาของเขาของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าถ้าพลาดไปปุ๊บมันต้องกลับไปดูใหม่แบบใช่เพราะมันจะงงเพราะว่าเราเดินเรื่องกันอย่างแบบกระชับมากค่ะแล้วก็ในทุกๆในทุกๆในทุกๆวันนะคะมันมีเซอร์ไพรส์ทุกวันซึ่งมันพลาดไม่ได้เราพลาดที่จะมาแบบจะต้องตามไปอ่านคอมเมนต์ก่อนแล้วค่อยกลับมาดูอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ทันเพื่อนค่ะ
อ่าจะคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่อง
ใช่เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
เอออ่าโอเคงั้นฝากหน่อยค่ะว่าดูได้วันไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ฝากแฟนๆนะคะทุกวันพุธพฤหัสนะคะเวลา 20:40 นะคะอย่าลืมติดตามชมคนกล้าท้าชนนะคะก็จะเจอกับพวกเรานักแสดงหน้าตาดีทุกคนค่ะทางช่อง 7 HD นะคะกด35ค่ะ
จ้ะ
จ้ะ
<laughs> แค่นี้เหรอ
ครับ
โอเค ไปค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ